มาขอบ้าง
ถ่ายวิดีโอมาก่อน
เอ้ยอยากเอาอ่ะ
เอาแนวตักมา
แนวตัก
เอาแนวตักมา
อยู่ไสเอ้า ออกดิ กำลัง เอ้า ปลาหยัง ใช้เอามาดู ปลาหยังวะ
ตัก
ตักอึ๊บ
ถ่ายเห็นปลาเนาะ
เอ้ยเอ้ย
ปลากำ
ปลากำนี่
โอ้โห
นึกว่าปลาโด โอ้ นึกว่าปลาโด เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูป ทางนี้ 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 มาทางนี้ หนึ่ง สอง สาม บ่เห็นปลากำอ่ะ
กำเขาซื้อ
เอาสู้ เดี๋ยวค่ะ
โอ้ย ปากเขาเลิกนะ
นี่ เร็วๆ ถ่ายรูปกัน มา หันมา มา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค นี่ บ๊ายบาย